สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยครับกับผมมดณรศาสตร์ ปุณณโกศล รายการฮวงจุ้ยนะครับทางทรูวิชั่น นะหกสิบหกและเจ็ดสิบเอ็ดครับสดทุกวันพฤหัสบดีฮะและวันศุกร์อย่างนี้ครับเวลาก็เป็นเวลาดีฮะเย็นพอดีเลยครับ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะฮะหนึ่งชั่วโมงเต็มครับเราอยู่ด้วยกันท่านผู้ชมครับ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม หก สอง ครับนี่คือโทรศัพท์หน้าสายตรงเลยครับพูดมาปรึกษาโทรเข้ามาปรึกษาหมอมดได้เลยนะครับอ่า เอส เอ็ม เอส ครับ เอส โอ นะฮะพิมพ์เลยครับ เอส โอ และเว้นวรรคนะครับตามด้วยเพศก่อนนะเอาเพศนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ อย่าลืมในเรื่องของทิศบ้านถ้ามีนะท่านผู้ชมนะนะก็จะดีนะที่สุดเลยนะครับแล้วส่งมาที่ สี่ หก สี่ สอง แปด แปด หก ครับรายการฮวงจุ้ยนะครับกับอาจารย์มดเนี่ยนะครับ มีสองช่วงด้วยกันท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงแรกนะครับช่วงแรกนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมครับเราก็ คงจะนะฮะพอจะเข้าใจนะในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้างละเรื่องของวิถีฮวงจุ้ยนะครับวันนี้ก็จะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเพิ่งมาชมพอดีนะครับท่านผู้ชมครับก็คือรายการอย่างนี้นะฮะบางทีแล้วก็ต้อง ใช้เวลาดูซ้ำๆกันหน่อยนึงนะครับเพราะว่า เรื่องของดวงเนี่ยเราก็คุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมครับนะไม่ว่าจะเป็นปีชงใช่ไหมฮะที่ผมพยายามจะผูกดวงจีนว่าใครชงดีนะฮะชงเด่นชงดังนะฮะชงวิบัติหรือว่าชงล้มกันแล้วแต่เถอะนะครับอันนี้เราก็พิสูจน์กันไปหลายรายแล้วเพราะเราทำมาประมาณสี่เดือนแล้วท่านผู้ชมครับ ส่วนในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับ นะฮะดาวดวงใหญ่เลยดาวศุภเคราะห์ดวงนี้นะครับนะให้ผลอย่าง เรียกว่าขนาดใหญ่เลยสำหรับบางดวงเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีนะฮะเพิ่งยกย้ายราศีกันหมาดๆนะครับ นะวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะเวลาสองทุ่มเศษเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นนะในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับหรือดวงจีนนะครับก็เป้าหมายเดียวกันคล้ายๆกันท่านผู้ชมครับแต่วันนี้จะย้ำเรื่องฮวงจุ้ยนะย้ำเรื่องฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ จะเรียกอย่างไรก็ได้นะสากลเรียกเฟิงสุย นะเฟิงสุย ฮวงจุ้ย ฮวงซุย ก็เหมือนกันท่านผู้ชมครับแต่ว่าสำหรับที่อยู่อาศัยนั้นเราเรียกว่าตีลี่ฮวงจุ้ยถึงจะถูกต้องนะครับแล้วก็มิตินะครับมันเยอะมากเลยเวลาเวลาเรา จะดูฮวงจุ้ยนะฮะเขาจะแยกออกเป็นหมวดใหญ่ๆนะมีผลอันแรกเลยท่านผู้ชมคือชัยภูมิฮะ นะครับนะชัยภูมินะครับดูว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับเป็นอย่างไร เพื่ออะไรด้วย <laughs> จะเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยนะติดถนนใหญ่เลยหรืออยู่ในซอยอย่างนี้นะเราก็แบ่งภาคออกไปเรื่องของชัยภูมิหรือทำเลนะและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือทิศของบ้านนะฮะ ทิศนี่ก็สำคัญนะท่านผู้ชมที่เราสื่อสารกันอยู่ทุกวันเนี่ยเรื่องทิศท่านผู้ชมถ้ามีเข็มทิศนะครับอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมก็ นะเอาไปวัดได้เลยนะครับแล้วก็จะสาธิตวิธีการวัดให้นะครับเข็มทิศอย่างนี้ราคาไม่แพงท่านผู้ชมครับอ่าแล้วก็ตรงนี้จะหมุนได้นะฮะอ่าในอ่าจะมี อ่า นะฮะรอบในเนี่ยหมุนได้นะครับเราก็พยายามเอาอ่าตัว N นะฮะตัว N เนี่ยนะครับไปอยู่ไปอยู่ใต้เข็มสีแดงอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เอาลูกศรเนี่ยนะฮะลูกศรของอ่าปลายไม้บรรทัดเนี่ยนะครับชี้เข้าหลังบ้านไปเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเรากับเข็มทิศเนี่ยมาอยู่นอกบ้านซะ นะครับแล้วเอาแล้วก็หมุนนะครับพอเข็มทิศนะฮะตั้งฉากกับบ้านปั๊บนะครับข้างบนเนี่ยฮะเป็นลูกศรนะเป็นลูกศรตรงเนี้ยนะครับอ่าแล้วก็ชี้เข้าหลังบ้านแล้วก็หมุนตัว N เนี่ยให้เข้าไปอยู่ในหัวแดงของเข็มทิศเนี่ยใต้หัวแดงพอดีนะเข็มหัวแดงตรงนี้ แล้วก็มาอ่านค่าตรงนี้ได้เลยฮะเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งฮะ เสร็จแล้วเราก็มาอ่านค่าตรงนี้นะครับค่าตรงนี้มันจะไปตรงกับเส้นพวกนี้ นะครับนั่นหมายถึงองศาของหลังบ้านพอดีเป๊ะเลยนะครับนะองศาของโลกก็มีทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาด้วยกันนะฮะถ้าแบบละเอียดเลยท่านผู้ชมครับถ้าเราวัดแม่นๆเนี่ยนะฮะ เคลื่อนไปแม้กระทั่งองศาเดียวดวงก็เปลี่ยนเหมือนกัน นะฮะนี่เราพูดถึงเรื่องชัยภูมิเรื่องทำเลเรื่องทิศบ้านเรายังไม่ได้พูดถึงรูปลักษณ์ของบ้านนะครับรูปทรงของบ้านเนี่ยนะท่านผู้ชมสังเกตนะครับเขาจะ ใช้หมวดนะครับวิชาหยินหยางมาพิจารณาเรื่องของรูปทรงด้วยนะครับว่าเราหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยเข้าอาคารนั้นนะครับด้านขวามีอาคารสูงหรือเปล่า นะด้านซ้ายมีอาคารสูงหรือเปล่า นะครับหรือว่ามีต้นไม้มีบ่อน้ำพวกนี้เอามาคิดหมดเลยมีผลกับเรื่องราวของเราทั้งสิ้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ คำว่าหยินเนี่ยนะฮะหยินก็คือทรงที่เป็นโบราณท่านผู้ชมครับอย่างเช่นบ้านซุ้มทรงไทยทรงโรมันมีบัวมีลายไปล้อเลียนกับวัดวารามศาลเจ้าอย่างนี้เป็นหยินอย่างนี้เขาไม่เอานะ นะคือคัมภีร์เนี่ยนะฮะก็คือว่าเราต้องปรับเข้ากับยุคจนได้นะครับ อันนี้สำคัญนะสังเกตนะฮะบ้านทรงโรมันเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็บางทีก็ปัญหาเยอะเหมือนกันเห็นไหมฮะงั้นต้องเป็นทรงที่เป็นหยางคือทรงปัจจุบันอันนี้ผมพูดเร็วๆก่อนนะครับผมขอขออนุญาตท่านผู้ชมรับสายก่อนนะครับช่วงแรกเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโทรจากไหนครับ
จากบางพลีค่ะ
เอาล่ะครับได้ยินชัดไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
ผมได้ยินไม่ค่อยชัดอ่ะดังๆสักนิดนึงอ้าวได้ยินแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาปีพศมาเลย
สองห้าศูนย์แปดค่ะ
สองห้าศูนย์แปดดวงเราเองหรือเปล่าครับ
จ้า
สองห้าศูนย์แปดเดือนอะไรครับ
เดือนธันวา วันที่ห้าเดือนธันวา
อ่าวันวันที่ห้าในวันอาทิตย์นะกี่โมงครับ
ค่ะ ช่วงเย็นนะคะ
ช่วงเย็นเย็นกี่โมงประมาณ
ค่ะ ประมาณ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น
ประมาณนั้นแหละค่ะผม
อ่าโอเคหน้าบ้านทิศอะไรครับ
หน้าบ้านทิศตะวันออกค่ะ
หน้าบ้านทิศตะวันออกอายุบ้านนานหรือยัง
ปีสามเจ็ดนะคะ
เรานอนหน้าบ้านหรือหลังบ้าน
นอนนอนกลางบ้าน
นอนกลางบ้านหันหัวทางไหนล่ะ
หันหัวไปทางทิศเหนือ
เอ่อหันหัวทิศเหนือนะ
จ้ะ
เอ่อตอนนี้คุณก็อายุเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อายุก็ปีนี้ครบสี่สิบเก้านะ
จ้ะ
โอเคไหม
ค่ะค่ะ
อ่าอายุไทยนะ
ค่ะ
นะครับผมประเมินแล้วนะครับดูคล้ายว่า คุณเนี่ยปรับฮวงจุ้ยหรือปรับเปลี่ยนบ้านเนี่ย มา ประมาณสี่ปีอย่างน้อยใช่ไหมถามก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อพอคุณปรับเปลี่ยนบ้านอันเนี้ยนะ ก็เท่ากับว่าเรา คือมันปรับผิดอะครับ ปรับบ้านผิดนะเข้าใจไหม พอปรับบ้านผิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับมันก็หมายถึงว่ามันก็มีผลพอสมควรนะ นะครับมีผลเอ่อคือ
ค่ะ
มันทำงานหนักขึ้นนะครับคุณรู้สึกไหม
ค่ะ ค่ะ หนักกว่าเก่าค่ะ
ใช่ทำงานหนักกว่าเก่าแล้วก็ได้ผลตอบแทนน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้
ค่ะค่ะ
ผมจะทำนายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ว่า คุณเข้าใจว่ามันมีดาวนะเมื่อกี้ผมพูดต่อเนื่องกันเราพูดว่าบ้านเนี่ยมีองศาของบ้านใช่ไหมฮะ
จ้ะ ค่ะ
มันก็จะมีพลังดีพลังร้ายอยู่ในบ้านเรานี่แหละ
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มา มันก็มาชนกับดาวที่เวียนอยู่ทุกปีทุกปีนะ
จ้ะ
นะฉะนั้นถ้าเราฟังรายการนี้นะครับแล้วยังไม่ได้ปรับ
ค่ะ
อะไรเลยเนี่ยให้รอคอยนะครับไปจนกว่าพ้นปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ปีนี้ห้าเจ็ดนะคะ
ใช่พอพ้นปีนี้ปั๊บ ดวงบ้านจะดีขึ้นเลยครับ
ค่ะ
ไอ้ที่เราปรับเนี่ยห่วงอยู่อย่างเดียวเรื่องของสุขภาพ นะ สุขภาพเนี่ยมันจะปวด ปวดคุณเคยปวดไหล่ ไหล่กับแขนด้านซ้ายไหม
ปวดค่ะ ปวด
ปวดมานานยัง
ก็เป็นไปได้หายนะคะ
เออใช่มันจะเป็นเป็นหายมันจะแน่นนะ
ค่ะ
มันจะแน่นแล้วมันก็จะปวดขาเคยปวดไหม
ปวดค่ะ ขาซ้าย
เออขาเนี่ยจะปวดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมผมว่านะทางที่ดีเราบำบัด นะครับเพราะว่าคุณยังไม่มีองศาที่แน่นอนให้ผม
ค่ะ จ้ะ
ถ้าคุณมีองศาที่แน่นอนโทรติดรายการนี้ผมก็จะละเอียดให้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจนะ
ข้าง ข้างข้างหน้ามันจะมีคลองตัดหน้าบ้านนะคะ
เอออันนั้นก็อันนั้นก็เป็นหลักๆของของชัยภูมิโดยรอบ
ค่ะ
ทำเลมันเอาว่าเริ่มจากองศาก่อนวันนี้ที่ผมรู้เนี่ยเรารู้จากดวงนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
นะรู้จากดวงเอาละครับผมพูดอย่างนี้นะครับแล้วก็ในดวงชะตาเองเนี่ยก็จะดีขึ้นนะ ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ดวงบ้านเนี่ยให้พ้นปีนี้ไปก่อน
ค่ะ
คำว่าปีนี้นะครับท่านผู้ชมฟังนะครับ ปีนี้สำหรับหน้าตะวันออกนั้นให้พ้นจุดเปลี่ยนศาสตร์ปีคือสี่กุมภาหน้า
ค่ะ แล้วพวกบริวารล่ะคะ
บริวารเอาเรื่องมาให้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ มีคนเอาเรื่องมาพูดมาจามาอะไรเยอะแยะแหละเอาพูดอย่างนี้เลยนะ ครับแล้วก็บริวารเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะเด่นกว่าผู้ชาย นะบริวารเช่นบุตรหลานเนี่ยก็แล้วแต่เถอะ
จ้ะ
นะครับก็ดูตามนี้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เรื่องชงไม่มีแล้วเรื่องชงไม่มีแล้วนะอย่าไปกลัวนะ
การเงิน จ้ะ ค่ะการเงิน
เรื่องชงมันชงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ <laughs> โอเคเอาแค่
ค่ะ